เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในเกม Age of Khagan กันเหมือนเดิมนะครับโดยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมมีอาชีพที่บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆมานำเหนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าอาชีพนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทุก Content ในเกมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม monster ตาม map หรือว่าการล่าบอสการ พี วี พี กับผู้เล่นอื่นรวมไปถึงในอนาคตนะครับเรื่องของ Guild War เนี่ยก็ยังสามารถลงได้แบบสบายๆอีกด้วยและเจ้าอาชีพที่ว่านี้เนี่ยก็คืออาชีพ Cleric นั่นเองนะผู้ชมแต่ก่อนที่เราไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ได้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเพจที่เป็น Official ของทางตัวเกมเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าลิงก์ของเพจเนี่ยผมก็แปะไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะโดยอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้าปกของเพจเขาเปลี่ยนรูปใหม่เป็นฮาโลวีนแล้วนะซึ่งเราเนี่ยจะเห็นกิจกรรมที่แซมเข้ามาสามกิจกรรมด้วยกันนะครับนี่อันแรกเลยเนี่ยก็คือกิจกรรมทายผลเงาปริศนาโอ้โหเงาของอะไรก็ไม่รู้ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมล่าหัวฟักทองนะครับและอันที่สามเนี่ยจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนอีเวนต์นั่นเองโดยทั้งสามกิจกรรมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรแจ้งบอกเลยนะครับคิดว่าน่าจะเปิดตัวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยในช่วงวันฮาโลวีนนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าใครที่อยากรับรู้ข่าวสารกิจกรรมก่อนใครนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วก็กดถูกใจติดตามเพจกันเอาไว้ได้เลยนะผู้ชมเดี๋ยวพอเขามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งที่หน้าเพจนี่แหละไหนขอเลื่อนดูหน่อยซิไม่โอ้โหเห็นไหมประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเขาก็มีบอกหมดนะครับหรือว่าจะลงมาอีกหน่อยนะครับนี่โอ้โหมีการปิดประกาศอะไรเงี้ยอัปเดตมีของชดเชยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลยเห็นไหมนี่อย่างอันนี้นี่เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะไหนขอดูหน่อยซิเขาบอกว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยจะมีเอ่อของใหม่ใน item shop เพิ่มมาด้วยนี่โอ้โหเกี่ยวการตีบวกนะทั้งใบเพิ่มโอกาสตีบวกนะครับใบป้องกันเวลาตีบวกไม่ให้ของเราถูกทำลายด้วยแล้วก็มีเรื่องของการป้องกันไม่ให้ลดระดับด้วยนะครับรวมไปถึงการแก้บั๊กต่างๆเนี่ยก็จะมีแจ้งทั้งหมดเลยเห็นไหมเกี่ยวกับสกง skill อะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าโดยสรุปนะใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้มากดติดตามเพจเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยก็แล้วกัน โอเคทีนี้เรากลับเข้ามาดูในส่วนของตัวเกมกันต่อนะครับก็คือเจ้าอาชีพ Cleric ที่เราพูดค้างกันเอาไว้เนี่ยแหละโดยอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าอาชีพนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทุก Content ในเกมเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟาร์ม monster ตามแผนที่ต่างๆนะครับหรือว่าการล่าบอสการ พี วี พี กับผู้เล่นอื่นรวมไปถึงกิจกรรม Guild War ในอนาคตเนี่ยเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าน่าจะเด็ดดวงแบบสุดๆเลยท่านผู้ชมเพราะสิ่งแรกที่เจ้าตัวนี้มันสามารถทำได้โดยที่ตัวละครอื่นทำไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการฮิวผู้เล่นนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฮิวเดี่ยวนะครับหรือว่าการฮิวหมู่นี่เจ้า skill ตัวนี้เลยดูซะก่อน Recovery เอช พี หมื่ มื่นสองพันห้าร้อย ครับผม โดย skill heal ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการวาง area การ heal นะครับก็คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้เล่นนะนะแล้วก็อยู่ใน area นั้นเนี่ยก็จะสามารถได้รับการ heal ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่า cooldown น้อยมากโอ้โหระยะเวลาอยู่เนี่ยเจ็ดวิแต่ cooldown แค่ห้าวิเองเรียกได้ว่าสามารถวางกันได้แบบต่อเนื่องเลยทีเดียวนะฮะและนอกจากนี้นะครับในส่วนของ skill โจมตีเนี่ยที่ว่าเด็ดๆของเขาเลยนะก็คือเจ้านี่ skill level ห้าสิบตัวนี้นะครับแหมเสียดายเหลือเกินว่าตอนนี้เนี่ยเลเวลไม่ถึงก็เลยกดใช้ skill ให้ดูไม่ได้นะครับแต่บอกเลยว่าเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเป็นการเสกค้อนขึ้นมาจากกลางอากาศตกลงมาใส่พื้นเลยนะและ monster ที่อยู่แถวนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะโดน damage จากค้อนตัวนี้ไปเกลี้ยงเลยนะผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าเป็น skill ที่เด็ดมากๆและที่สำคัญเนี่ยมันยังแรงอีกด้วยนะครับโดย cooldown ของ skill ตัวนี้เนี่ยก็มีระยะเวลาแค่สามวินาทีเท่านั้นนะผู้ชมเรียกได้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้กันได้แบบต่อเนื่องอีกแล้วนะครับและในส่วนค่า status เองเนี่ยผมจะเลือกลงไปที่วิทล้วนเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะแบ่งลง DEX บ้างนิดหน่อยนั่นแหละอย่างที่เห็นเลยนะผมลง DEX ไปแค่สามสิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าไป map ที่สูงขึ้นกว่านี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องลงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเต็มที่น่าจะไม่เกินห้าสิบเนี่ยแหละเพื่อให้ตัวละครเนี่ยมันตีได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับก็คือให้ติดมิดน้อยลงนั่นเองนะผู้ชมแต่หลักๆเลยเนี่ยเราจะเน้นไปที่ความถึกนะครับก็คือเน้นวิทเน้นเลือดไปเลยโดยท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการลงค่าวิทเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราได้เลือดเยอะขึ้นและที่สำคัญเนี่ยมันยังได้เรื่องของพลังป้องกันด้วยโดยอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะผมใส่ชุดเวลสามสิบทั้งเซตเลยเป็นชุดขาวแล้วไม่ได้บวกด้วยนะแต่พลังป้องกันของผมเนี่ยซัดไปห้าร้อยแล้วนะครับนี่ห้าร้อยเก้าสวยๆเลยเพราะอย่างที่บอกนะฮะว่าลงวิทเนี่ยมันจะได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ป้องกันด้วยนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill heal กันซะหน่อยดีกว่านี่แล้วก็ skill โจมตีที่ผมใช้ด้วยก็คือเจ้าตัวนี้เลยเห็นไหมโอ้โหโดนตีหนักมากแต่ว่าพอเราใช้ skill เปิดปั๊บไม่โอ้โหดูเลือดเด้งไม่ต้องกลัวอะไรเลยแล้วก็จัดไปดีครับบอกเลยนะผู้ชมว่า skill โจมตีของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะขนาดแทบจะลงวิทล้วนเลยนะครับนี่โบะเข้าไปโบะเข้าไปโอ้โหตบ <laughs> ตบดอกละสามพันกว่าเลยเหรอรัวๆด้วยนะแล้วก็นี่พอโดนตีปุ๊บแล้วก็ฮิวเสริมเข้าไปโอ้โหดูเลือดเด้งซะก่อนท่านผู้ชมเรียกได้ว่าฮิวแบบโคตรเถื่อนโอ้ damage ก็เถื่อนด้วย และในส่วนการล่าบอสเองเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สามารถทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมเลเวลสามสิบสองเองนะแล้วของเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีของ shop เลยแม้แต่ชิ้นเดียวท่านผู้ชมแต่สามารถยืนล่าบอสชนกับบอสได้แบบสบายๆเลยนะครับถึงแม้ว่า skill แรงสุดของอาชีพนี้ยังไม่ออกก็เหอะแต่บอกเลยว่าการล่าบอสเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนการเก็บเลเวลช่วงเริ่มต้นของอาชีพ Cleric กันซะหน่อยดีกว่านะครับโดยแผนที่ที่ผมจะแนะนำนะก็จะเป็นแผนที่เมืองแดงนั่นเองนะครับซึ่งช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่สร้างตัวละครมาเลเวลหนึ่งเนี่ยให้เราวิ่งออกจากเมืองมาก่อนเลยนะเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับมันจะมีพวก ตัวหมา ซึ่งตรงนี้เก็บได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยเราก็เก็บตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่เจ้าตัวหมาพวกนี้เลยนะผู้ชมโอ้โหยืนกันให้ยัวเยี้ยไปหมดเลยนะและตัวหมาเนี่ยเลเวลมันน้อยด้วยนะครับซึ่งเราจะเก็บไอ้เจ้า monster ตัวหมาตรงนี้เนี่ยถึงสักประมาณเลเวลสี่เลเวลห้านะครับสักประมาณแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะแต่ว่าแต้ม status ที่เราได้มาช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเอาไปอัพในส่วนของ Witch ทั้งหมดเลยนะเพื่อที่ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะสามารถไปเก็บเวลใน monster ที่มันโหดกว่านี้ได้นั่นเองนะครับทีนี้หลังจากที่เราตีหมามาได้สักประมาณเลเวลสี่แล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราต้องย้ายที่แล้วนะครับนี่จากตอนแรกเนี่ยเราอยู่ติดกำแพงเมืองฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะก็ให้เราเนี่ยย้ายขยับซ้ายออกมาอีกนะครับมาตรงหัวสะพานตรงนี้เลยแต่ว่าอย่าไปข้ามสะพานนะท่านผู้ชมให้ตีไม่เกินหัวสะพานเท่านั้นนะครับเพราะตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะมี monster นะครับนี่ตัวซอมบี้เลยตรงนี้เนี่ยเลเวลจะสูงกว่าหมานิดหน่อยแต่ว่าที่มันเด็ดเลยเนี่ยก็คือเจ้าซอมบี้เหล่านี้มันจะมีโอกาส drop ชุดเลเวลสิบด้วยนี่โอ้โหทั้งชุดขาวชุดเขียวเลยนะโดยผมแนะนำนะครับว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไอ้เจ้าตัวซอมบี้เนี่ยแหละจนกว่าตัวละครของเราจะไปถึงเลเวลสิบเลยนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถหา drop ชุดเลเวลสิบประจำอาชีพเราเก็บเอาไว้ก่อนได้อีกด้วยทีนี้เรามาดูในช่วงเลเวลสิบจนถึงยี่สิบบ้างนะครับซึ่งในสิบเลเวลนี้เนี่ยเราจะเก็บเลเวลใน monster แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือโซนด้านล่างของแผนที่ตรงนี้เลยนี่ที่ผมเอาเมาส์วงไว้ตรงนี้เลยนะโดยเราเนี่ยสามารถเอาตัวละครมายืนเก็บเวลได้ตรงนี้แบบยาวๆถึงสิบเลเวลเลยนะครับและหลังจากที่ตัวละครของเราเลเวลพ้นยี่สิบไปแล้วเนี่ยก็สามารถมาเก็บเลเวลกับไอ้เจ้าตัวผึ้งที่อยู่ทางฝั่งขวามือได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแผนที่ฝั่งขวามือตรงนี้นะฮะที่เป็นเอ่อสีน้ำตาลน้ำตาลนี้นะทั้งโซนเลยเนี่ยเราสามารถเก็บเลเวลได้ไปจนถึงเลเวลสามสิบเลยนะโดยหลังจากเลเวลสามสิบแล้วเนี่ยเราจะทำการย้าย map ไปที่เมืองหิมะแล้วนะครับและนี่คือวิธีการเก็บเลเวลคร่าวๆนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า Cleric เนี่ยมันเก็บเลเวลง่ายอยู่แล้วเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมี skill heal แบบพื้นที่ด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเราต้องเอาแต้มไปลง Witch ในช่วงเริ่มต้นก่อนนะเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยมันถึกพอที่จะไปเก็บเลเวลกับ monster ที่มันโหดๆได้นั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างกับอาชีพสาย support ที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในเกมอย่างอาชีพ Cleric นั่นเองนะฮะซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับว่าอาชีพนี้เนี่ยสามารถร่วมเล่นได้ทุก content ในเกมเลยนะและก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ได้แปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม